ด้อนี่เด้อนี่สิวางไหนเนี่ย
เป็นสีเหย
กัลยา
เอามาแบ่งร้อยสิบสิบเปอร์เซ็นต์ได้ขาดวงนี่
เออ
อาจสิมีดวงถึงเลขถึงเบอร์เด้อนี่เด้อแน่สิใส่ใส่เสียสีเหลืองขาดทองนี่หมายถึงคนมีโชคเด้อนี่เด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแต่การที่เธอจะซื้อบ้านไม่โอเค
อืม
อสังหาริมทรัพย์อยากซื้อบ้านอยากได้บ้านบ่โอเค หรือว่าการนำบ้านไปจำนองจองจำหมู่นี่หรือว่าสิได้เซ็ตสิได้ไทบ้านบ่สิได้เสียบ้านนั่นนี่มันเป็นไฟใหม่เด้อนี่ได้เห็นบ่นี่เห็นบ่
อืม
ถ้ากันเห็นบ่เนี่ยนั่น
เห็นเห็นครับ
เออสิสิไฟใหม่เด้อนี่เด้อสิไฟใหม่เด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่นี่ก็ใหม่อันนี้ช่วยน้ำเฮี้ยนเลย
อืมสวยคักเลย
อืม
อันนี้ช่วยน้ำเฮี้ยนเลย
น้ำเฮียนน้ำซ่านเนาะ
อ่าช่วยน้ำเฮี้ยนน้ำซ่าน
ใหม่เบิดสุหลังเลย
เฮี้ยนเป็นเข็นเด้อนี่
ไล่ไปใส่กับตัวไฟใหม่
เออ แมนมันสิตกไฟใหม่อัตโนมัติมาเลยมัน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 สิเป็นน้ำเฮี้ยนให้ระวังอยู่แปดเดือนพุ่นเด้
อืม อืม มีวิธีแก้บ่ครับ
วิธีแก้เฮาก็สุมก่อนเลย
ๆ จังว่าต้องผ่า
มันจังบ่ต้องถ่าให้มันใหม่ยากเฮากับ <laughs> แต่งแก้เฮียนซ่าน
เออเอาเอาบุญ
อันนี้ต้องเพิงหมอ
บุญเฮียนนะครับเด้อ
อ่าอ่าต้องต้องเพิงหมอนี่
เฮ็ดอันสูตรเฮียน
อันนี้ต้องเพิงหมอกาบกล้วยช่วยคนได้บัดนี้
อืม
เอาหมอทำเลยอย่าหมอลำไปเด้อ
อ่ากล้วยคนพี่เออพี่สลึกมึงลูกเป็นปากพี่สลากมึงปากเป็นความกูจักสะเดาะเสียมานี่วันนี้
ทางออกนะครับ อืมต้องทำบุญบ้านนะครับ
ต้องได้ว่าจังสี่อันเนี่ยอ่าต้องอันกาบกล้วยช่วยกันได้ของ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 คนบริตัวไหนแต่งแก่เด้อแต่งแต่งแก่พวกมาศาสตร์เด้อ
นะ อืม
ไปหาหมอน้ำบ้านให้เพิ่นแต่งแก่พวกมาศาสตร์ให้เด้อ
แต่งแต่งแก้พรหมชาตินะครับ
ให้ว่าให้ว่าให้ถามหมอบอกให้ว่าไหนว่าให้ให้ว่าแต่งแก่พวกมาศาสตร์
อืมเพราะว่าไล่ไปตรงไหนก็บ้านไฟไหม้
มันตกอยู่เฮียนเฮียนเฮียนช่วย
อืม อืม
เฮียนช่วยอ่าเฮียนช่วย มันแม่นบ่ถามเราบ่กันเราจะได้ผัวใหม่.